Keep moving forward together. ก้าวไปด้วยกัน ไปด้วยใจ ไปได้ไกล สวัสดีค่ะ กั่ง นางสาวภัสนันตาดำ ผู้เข้าประกวด Miss ปัตตานีมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง สนับสนุนโดยกลุ่ม ISUZU หาดใหญ่ ในนามบริษัทปัตตานีเจริญเทรดดิ้ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จำกัด สาขาปัตตานีค่ะ กั้งเชื่อเหลือเกินค่ะว่างานมอเตอร์โชว์ปัตตานี สองพันยี่สิบสอง โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี จะสามารถเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนได้ค่ะ อีกทั้งได้ร่วมเรียนรู้เทคโนโลยียานยนต์ ก้าวทันทุกนวัตกรรมที่ทันสมัย ตอกย้ำในทุกๆก้าวเดินให้ก้าวเดินไปได้อย่างมั่นใจ เสริมสร้างความแปลกใหม่ให้กับโลกใบนี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับกั่ง ภัสนันตาดำ สู่การได้ครองตำแหน่ง Miss ปัตตานีมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ